ปัดโธ่ เป็นบ่าวกุดชุมกับยายปูลอยเฮ็ดหยังกันวะ เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยว เดี๋ยวกูสิไปแกล้มมันน่ะ หวานปากแล้วบาดเนี่ย โอ้ว่ะ เป็นตาแซ่บแท้ คือทรงซุ่มแท้มื้อนี้ เดี๋ยวมึงเสร็จกู มึงเสร็จกู เฮ้ย เฮ็ดดีดีเด้ออ้าย ผมสิให้กินนำ <laughs> แซ่บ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 
สวัสดีครับพี่น้อง มาได้มามามากินอันนี้กุ้งแช่น้ำปลาครับบากุจุ่มครับผม ข้ามยังเป็นกุ้งกรอบกรอบพี่น้อง
จ๊ะเฮ้ยเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังแน่เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังกินบ่ส่วนเลยแม่นบ่
มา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 
เฮ้ยกินบ่ส่วนเลยแม่นบ่ บ่บ่เอิ้นกันเว้ยบ่กุดสุม ว้ายบ่ได้ดอกไปดังดี เฮ้ย
มามา
มา อันนี้ นะครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ยาตายายเอาอาปะลุงสู้คุณสุคนครับพ้อกันกับช่องบักหัววิถีเซียนครับกับบ่าวกุดชุมแล้วกะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เซียนดิน
เซียนดินวิธีเซียนครับพี่น้อง
มาพี่น้องมา
มาครับมาพ้อกัน
แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง
กินกับ หนวดปลาหมึกใหญ่ๆ พูดใหญ่ๆดีครับ
ขาไม่ได้ครับไม่ได้
มาครับวันนี้
น้ำใส่ใจจริง
น้ำใจใจจริงโบกบังไม้ไผ่ครับ มาครับมากินน้ำกัน
คักขนาด
เอาแล้วมื้อนึงเนี่ยบ่าวกุดชุมอร่อยกินผู้เดียวเด้อล่ะเขาไปจอบเพิ่นน่ะเฮ้ยเพิ่นน่ะบ่ได้ดอก
โอ้ยไม่เห็นเนาะ ไม่ใช่ผู้เดียวกันเขียนได้บาทนะบัด
นี่กุ้งตัวใหญ่ๆครับ
กินพี่น้องกินกินพี่น้องเจ็บ
ป้าคือเสียบแต่พี่น้อง
มากินตุ้มๆหอมๆกันครับ เนี่ย เนี่ยเขาเอิ้นหยังว่าไอ้ เออ หนวดหมึกทรายบ่ ไปเบิ่งบ่าวกุดชุมแล้วปมมุมคำนี้
ของจากเต็มมือเด้อพี่น้องเด้อ เยอะยังกัดอยู่โอ้ย
โอ้ คักขนาดคักขนาด ครับนี่นวดนวดปลาหมึกยังก็เอิ้นไหมนวดหมึกกระดองปะ นี่ เป็นคือจังมือกันคือจังมันกินเสียครับนี่ นวดหมึกกระดองบ่ กรอบๆครับ คุยน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มซีฟู้ดโอ้ อืม
เฮ็ดอยู่มีไหมเนาะ
แต่ว่ากรอบครับ
เป็นเสีย
กรอบแห้งครับผม
ด้วย
แล้วอันนี้ผมมาลองมาอันนี้กันเอ้หนวดใหญ่มัน อู้
อืมเดี๋ยวเขาไปสีเขาเห็นเลย
นี่ครับ
มุมคำเดียวไว้
ว่ายันหมูกินน้ำเนาะ
นอนกินรถทัดน้ำรถ พูดตาย
โอ้
อืมตายแล้วปะเนี่ยตาย
เข้าตาคุมตาเพิ่นเนี่ยกันสนุกครับเพิ่นสิบ่เห็นหูกินคำใหญ่ นะครับ หนวดยาวๆครับ โอ้ยบ่ม่วนนะ
สวยครับมาปบอ่ะเนาะเอาเอ้ยตาตรวจตบเข้าไปเอามือตบเข้าไปมาเนี่ย
อืม
ตบเข้าไป
อืม กับ กับเงา เงาผักกาดแก้วกรอบๆกินน้ำคุยน้ำจิ้มเนาะ
ต่อต่อ ต่อประกาศเกี่ยวแห่ง
เราบ่มีผู้กินน้ำบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ไปกินยังไง
อืม อืม
ใช้มืออีจะว่ากันได้พี่น้องเลย มันเท่ากันยังกี่ครับ
ใส่ห้านิ้วเลยบ่ห้านิ้วห้านิ้ว
อืมเอาที่สบายใจเลย เขาปุ่มกรอบเนี่ย
อืม
มันสวยป่ะ
กุ้งกรอบปลาหมึกก็สดกรอบ ผักก็กรอบ น้ำจิ้ม
แต่ว่า แต่ว่ากระเทียมเผ็ด
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับลงตัวครับผม แซ่บคักขนาด อืมเหมือนยังไง อนุญาตสีกใส่กลุ่มตา ขออนุญาตสีกใส่กลุ่มตาก่อนนะ อือหือ
ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะไป
ข้าวเหนียวฮ้อนๆจริงครับอันเนี้ยโอ้ย
ไป
เว้ยทางบอกทางว่า
มันเสียบ
เอาคนเหนียวอ่ะ
อืม
มันก็ยิงกับเหนียวไป
เหนียวห่อน
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใบปลาหมึกกับกุ้ง
น้ำกระเทียม
นะ ยังไง อืม
นี่มีแต่บ่
ได้ได้ ผักกาดขาว
ตายก็จบ
ฮะ ลืมตั้งไม่พยาบาลครับ ขอลามน้ำครับขอลามน้ำ ขอลามน้ำหอมหอม <laughs> อือ
รามน้ำนี่กินก็คืออย่างง่วงนอนแล้วเนาะ ใช่
น้ำตาก็หย่อนแล้ว
อืมกุ้งแบบง่ายครับครับเบิ้งแค่เบิ้งนิ้วผมเลย นิ้วกับกุ้งเออง่ายครับ แบบ สดสด สียังฟ้าๆเลยครับเนี่ยหางพันแดงอยู่ ขออนุญาต อืม เนี่ยเจนเจนดิน สีกหนวดกุ้งไหมฮะ นะบังไหมแล้ว โอ้เดี๋ยวพี่น้อง หนวดกรอบเลย อืม
เอ้ยพี่น้อง
แบบ
ข้าวเหนียว
ความแซ่บนี่บอกเลยว่า อธิบายว่าถึงครับต้องลองมึงพี่น้องนี่ครับพี่ซี
เกียร์แต่ข้าวเหนียวฮ้อนๆบ่มีแล้ว อุ้ย
เส้นดินเรามักใบข้าวเหนียวเนาะ เดี๋ยว กุ้งมันตัวใหญ่ครับ กุ้งตัวใหญ่ดีครับอยู่กุ้ง นะครับวันนี้ครับจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง วิถีเซียนแล้วก็บ่าวกุดชุมกับเซียนเด่นนะครับผม
สับขาสับขานะครับมันมันจะมาเข้า
ก็ สับคาสับตะไคร้ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ
ครับ